ที่แรกในประเทศไทยค่ะ จังหวัดปัตตานีได้มีการจัดงานวันเด็กสร้างสีสันและมอบความสุขให้กับน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรม และสีสันภายในงานมอบความสุขให้กับน้องๆโดยการจำลองเป็นนักบินนั่งเฮลิคอปเตอร์ค่ะ ณที่ ลานหน้าที่ว่าการองค์การบริหารส่วนตำบลสกามอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเด็กและเยาวชนหรืองานวันเด็กซึ่งจัดล่วงหน้าเป็นที่แรกของจังหวัดปัตตานีโดยมีนางวาซือเมาะเงาะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสกำพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นท้องที่ประชาชนและเด็กๆในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนต้นกล้ากล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและสังคมส่งเสริมพัฒนาการของเด็กให้มีความพร้อมทั้งร่างกายจิตใจสังคมอารมณ์และสติปัญญาเพื่อให้เด็กมีส่วนร่วมในการแสดงออกการออกกำลังกายการพัฒนากล้ามเนื้อแสดงออกถึงความสามารถในด้านต่างๆตามวัยที่เหมาะสมรวมถึงการส่งเสริมให้เด็กได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่โดยงานวันเด็กที่ทางอบต.สกำจัดขึ้นในครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดงานที่แรกในประเทศไทยซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เนื่องจากปีนี้มีของขวัญรางวัลมากมายมีเกมต่างๆให้เด็กๆร่วมสนุกอีกทั้งยังมีอาหารนำมาแจกให้เด็กๆรวมทั้งมีเครื่องเล่นต่างๆอย่างรถไฟให้เด็กๆได้นั่งกันซึ่งไฮไลท์ของงานที่ทำให้เด็กๆต่างตื่นเต้นนั่นก็คือการได้ลองนั่งเฮลิคอปเตอร์สวมบทเป็นนักบินและร่วมกันถ่ายรูปกับเฮลิคอปเตอร์และพี่ๆทหารซึ่งเด็กทุกคนก็ต่างมาดูกันด้วยความตื่นเต้นและสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มต้อนรับเทศกาลวันเด็กแห่งชาติที่จะมาถึงค่ะ